ข้อ17นะคะ ถามว่า7ส่วน8ของ 1,256 รวมกับ5ส่วน6ของ 2,460 จะน้อยกว่า 4,000 อยู่เท่าไหร่ ข้อ 1 567 ข้อ 2 851 ข้อ 3 901 และข้อ 4 3,149 อ่ะ ทีนี้มาดู วิธีการทำโจทย์ข้อนี้สังเกตว่าโจทย์ให้ข้อมูลเราเป็นแบบไหนเอ่ย โจทย์ให้ข้อมูลเราเป็นภาษาถูกไหม เพราะฉะนั้นเราต้องแปลตัวอักษรพวกนี้ให้กลายเป็นประโยคสัญลักษณ์หรือให้กลายเป็นตัวเลขง่ายๆนั่นเอง เราก็มาดูว่า ถ้าเขาบอกว่า7ส่วน8 7ส่วน8ถูกไหม ของคืออะไรคะคำว่าของคือคูณ มันก็คือ7ส่วน8ของ 1,256 คำว่ารวมคืออะไรเอ่ย รวมก็คือการเอาของมารวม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 กันมันก็มากขึ้นถูกไหมก็คือบวกกับ5ส่วน6ของ 2,460 แล้วน้อยกว่า 4,000 อยู่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการทราบก็คือว่าไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนที่เราเขียนเนี่ย ถ้าไปเทียบกับ 4,000 ถูกไหม เทียบกับ 4,000 ถามว่าไอ้ค่านี้จะน้อยกว่า 4,000 อยู่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ดูว่าอ๋อไอ้ค่านี้คิดออกมาแล้วมันจะได้เท่ากับเท่าไหร่ เราก็คิดทีละตัวเลยถูกไหมแล้วเราค่อยเอามาบวกกัน เรามาดูที่ค่าแรกก่อน ค่าแรกก็คือ7ส่วน8ของ 1,256 อันนี้ส่วน8ก็คือส่วนก็คือหารถูกไหม เราก็พยายามตัดดูซิว่าเฮ้ยมีอะไรที่ตัดกันได้บ้าง8หารอะไรได้ไหม เราก็มาดูอ่ะ เอา8 1 8 8 1 8ถูกไหมเหลืออีกเท่าไหร่ เหลืออีก4 8อะไรใกล้เคียง40ก็คือ8 5 40นั่นเองถูกไหม ก็เหลือเศษ5 8อะไรได้56 8 7 56ถูกไหมอ้าวแสดงว่า8หาร 1,256 ลงตัวพอดี เพราะฉะนั้น เราก็ได้ว่าอ๋อ7ส่วน8ของ 1,256 อ่ะ ตัดกันแล้วเหลือตรงนี้เหลือ157ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น157คูณ7 7คูณ7ได้เท่าไหร่คะ7คูณ7ได้49ถูกไหม7คูณ5เป็น35บวก4เป็น39 7 1 7เป็น10เป็น1,099เราแอบเขียนไว้ก่อนถูกไหมอ่ะตรงนี้นะของเราค่าเนี้ยคือ 1,089อ่ะแอบบวกไว้อ่ะ ที่เราก็มาดูแล้วอีกค่านึงล่ะ5ส่วน6ของ 2,460 เนี่ยได้เท่าไหร่ เราก็รู้ว่าอ๋อ5ส่วน6ของ 2,460 อะไรน่าจะหารลงตัวนะ6ถูกไหมเอาลองเอา6ตัดดูซิ6 1 6 6 4 24แล้วก็อ้าว6 1 6แล้วก็เหลือ0พอดีเลยถูกไหม ฉะนั้นเราก็ได้ว่าอ๋อมันตัดกันแล้วเหลือ410แต่มันมีคูณ5อยู่ข้างหน้าเราก็ทดเลยว่าถ้าเป็น410คูณ5ได้เท่าไหร่เอ่ย0คูณกันได้0ถูกไหม5 1 5 5 4 20กลายเป็น2,050แล้วก็แอบมาทดเลยอ๋อไอ้ค่าข้างหลังเนี่ยถ้าเราคิดแล้วอ่ะเราจะได้ว่ามันคืออะไรนะ2,050ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าน้องเอา1,089บวกกับ2,050ได้เท่าไหร่เอ่ย รวมกันได้เป็น9บวก0เป็น9 8บวก5เป็น13ถูกไหมแล้วก็ทด1ไว้0บวก0เป็น0แต่ทด1ก็เป็น1 2บวก1เป็น3ก็ได้แล้วว่าอ๋อมันคือ3,139 3,139เทียบกับ 4,000 ถูกไหม บางคนลืมอ่านโจทย์ 3,139 เฮ้ยทำไมไม่มีถูกเลยทำไมไม่มีคำตอบถูกไหม ทีนี้เราก็ดูอ้าวแล้วข้อนี้จะตอบเท่าไหร่เอ่ย เราก็มาดูกันเขาบอกว่าเฮ้ยมันเทียบกับ 4,000 เนี่ยมันต่างกันอยู่เท่าไหร่ถูกไหม อ่ะ ก็มาดู ทีนี้ทำไงต่อ ทีนี้น้องก็เอา 4,000 ลบด้วย 4,000 ถูกไหม ลบด้วย 3,139 3 เป็น 10 ทับเหลือ 9 เป็น 10 ทับเหลือ 9 เป็น 10 1 6 8มันได้ 861 จะถามว่าทำไมไม่มีช้อย พี่ย้อนกลับมาดูใบนี้นิดนึงนะ เพราะว่าพี่คิดเลขผิดตรงนี้นั่นเอง เพราะว่า จริงๆพี่ไม่ได้คิดเลขผิดเพราะว่าอะไรเอ่ยน้องคงดูแล้วถูกไหมตอนนี้มันได้ 1,099 ถูกไหมแต่พี่เขียนเป็น 1,089 แก้นิดนึงนะเป็น 1,099 ถูกไหมชั้นตรงนี้ก็จะรวมกันได้เป็น 3,149 แล้วตรงนี้ก็จะได้เป็น 49 ถูกไหมแล้วก็ได้เป็น 5 ฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 2 แต่พี่ขอเตือนนิดนึงนอกจากจะคิดเลขผิดเหมือนพี่แล้ว พี่เตือนอะไรอีกนิดนึงคือว่าอะไร คือว่าการที่น้องอ่ะบางคนคิดเลขเร็วเกินไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้เป็น 3,149 บางคนอุ้ยได้คำตอบดีใจตอบข้อ 4 เลยถูกไหมลืมอ่านโจทย์ว่า เขาถามว่าจะน้อยกว่า 4,000 อยู่เท่าไหร่ฉะนั้นน้องต้องระวังด้วยนะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 2 นั่นเองถูกไหมคะ